วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการว่าทำไมนะครับ เราจึงไม่สามารถ Copy ไฟล์ใหญ่ๆลง Flashdrive ของเราได้นะครับ ทั้งที่ขนาดมันพอนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ผมจะลองเอา Windows นะครับลงไปใน Flashdrive ของผมนะครับ Windows นี้มี4จิกนะครับ เห็นไหมครับ ขนาด 4.56 จิกนะครับ Flashdrive ผมนะครับ8จิกครับ นี่ครับ ว่างด้วยนะครับ ผมก็จะวางลงไปตึ๊บนะครับ เห็นไหมครับ บอกว่าไฟล์นี้เนี่ยมันใหญ่เกินไปนะครับ ทั้งที่ขนาดไฟล์มันก็ไม่ใหญ่มากนะครับ มันยังพอใช้ได้อยู่นะครับ กับ Flashdrive ตัวนี้นะครับ มาดูว่าวิธีการแก้นะครับ กับสาเหตุนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ สาเหตุนะครับ มันเกิดจากนะครับ มันเกิดจากว่า file system ของ Flashdrive เรานะครับ มันเป็นแบบ FAT32 ครับ ให้ลองคลิกขวาที่ Flashdrive ดูนะครับ แล้วก็ Property ครับ ถ้า file system ของใครเป็น FAT32 ครับ มันจะสามารถก๊อปไฟล์ที่มีขนาดใหญ่ได้ไม่เกิน4จิกนะครับ ถ้าไฟล์ที่เกิน4จิกมันไม่ยอมนะครับ วิธีการเราต้อง format นะครับ format ให้มันเป็นรูปแบบใหม่นะครับ วิธีการ format ก็คือ คลิกขวาที่ Flashdrive นะครับ ให้ระวังนะครับ ให้มันโดน Flashdrive นะ ถ้าไม่ไปโดนฮาร์ดดิสก์นี่งานงอกนะครับ Flashdrive นะครับ คลิกขวาแล้วก็ format ครับ format ตรง file system ครับ ให้เปลี่ยนจาก FAT32 เป็น NTFS นะครับ จากนั้นกด Start นะครับ แล้วก็โอเค มันก็จะทำการล้างข้อมูลใน Flashdrive ออกให้หมดเลย แล้วก็มันจะเปลี่ยนรูปแบบเป็น NTFS นะครับ ซึ่งจะสามารถ Copy ไฟล์ได้ขนาดใหญ่ได้นะครับ มันเป็นรูปแบบของฮาร์ดดิสก์ของคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวปิดออกนะครับ ผมจะลองเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองวางไฟล์เมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ผม Copy ไว้นะครับ เมื่อกี้ผม Copy ไว้แล้วนะครับ ผมจะลองวางไว้เลยนะครับ คลิกขวาแล้วก็วางเพจนะครับปึ๊บ เห็นไหมครับ มาแล้วนะครับ ได้แล้วนะครับ4จิกก็ลงมาได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น NTFS เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากเห็นว่าเป็นประโยชน์กับท่านก็ขอให้ท่านนะครับ ให้กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรานะครับ สวัสดีครับ